หนมจ๋าจุ๊บจุ๊บคนสวย ไปนอนนะลูกไปพักผ่อน bye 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 จุ๊บจุ๊บนะหนม bye จุ๊บจุ๊บหนมจุ๊บจุ๊บมาหนม ตุ๊ดไนท์ตุ๊ดไนท์ไม่ได้ good night เดี๋ยวเขาจะว่าอีหมูพูดไม่ชัด <laughs> หนมจ๋าหนมลูกแม่ไปไหนลูกมาจุ๊บจุ๊บหน่อย good night นะคะจุ๊บสงสัยฮองเต้เรียกไปละอืมไปหันหันหลังให้ฮองเต้ละลูกสาวฉันจุ๊บจุ๊บหายไปเลยนะเราเนี่ยหนมจ๋าหนมมาลูกมาจุ๊บจุ๊บกันหน่อยมาตุ๊ดไนท์มาจุ๊บจุ๊บ bye bye จุ๊บจุ๊บหนม bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye ค่ะจุ๊บจุ๊บหนม <laughs> หนมหนมจ๋าอยู่ที่ไหนลูก bye bye นะจุ๊บจุ๊บไปก่อนอ้าว bye bye หนมนะจุ๊บจุ๊บสงสัยไปนอนละหรือว่าไปเฝ้าญาติเขาโอเค bye bye นะหนมแม่ไปก่อนนะลูกจุ๊บจุ๊บนะคะ bye bye ขอบคุณที่ทำอ่ะคลิปนะอืมเขาทำเก่งนะเออ bye bye นะ bye bye นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บหนมจุ๊บจุ๊บไปเจอกันใหม่รอบหน้า จุ๊บจุ๊บค่ะหนม bye bye พี่หลุยชู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ bye bye นะแล้วก็ทุกคนที่แอบดูอีหมูนะคะจุ๊บจุ๊บโอเค bye bye ลงก่อนจุ๊บจุ๊บนะหนม bye bye ไปนะ bye bye จุ๊บจุ๊บหนมจ้าหนมไปไหนลูกจุ๊บจุ๊บนะคะ bye bye ผิดพลาดอะไรขอโทษนะคะพี่ๆหนมจ๋าหนมอยู่ไหนแม่หมูไปก่อนนะจ๊ะแม่หมูไปนอนก่อนนะรักนะจุ๊บจุ๊บไปก่อนนะคะ bye bye <laughs> โอเค bye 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 จุ๊บจุ๊บนะคะหนมจ๋าหนมคิดถึงนะลูกหนมมาช่วยแม่หน่อยไอ้จ๋ามันทำร้ายจิตใจแม่หมูหลังบ้านมากเลย <laughs> bye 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 หนมจุ๊บจุ๊บมั่วๆนะหนมไปนอนลูกไม่ต้องฟังแล้วเพลงนี้เอาไว้แม่ตอนดึกๆแม่จะเปิดฟัง หนมจ๋าแม่ลงก่อนนะลูกหนมจ๋าแม่ลงก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์ใหม่นะผิดพลาดอะไรก็ขอโทษนะคะจุ๊บจุ๊บสิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนหนมจุ๊บจุ๊บหนมจุ๊บจุ๊บฝันดีลูกไปไปนอนหันตูดให้ฮองเต้ลูกจุ๊บจุ๊บทุกท่านนะคะ bye bye